ครับผมเอก Akponential ครับ คลิปนี้ครับผมจะมาแกะกล่อง iPhone 17 ครับ ทุกรุ่นครับผม แล้วก็ทดสอบไวๆด้วยสิ่งที่สำคัญครับ เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ครับเผื่อใครอยากจะซื้อ iPhone 17 นะตอนนี้แล้วเราไม่อยากรอคลิปจัดเต็มของผมรีวิวจัดเต็มของผมเพราะว่าจะมาช้านิดนึงครับผมทดสอบเยอะครับคลิปนี้ก็จะมาทดสอบสิ่งสำคัญแบบไวๆครับแล้วก็จะให้เห็นผลให้เห็นกราฟให้เห็น spec ซึ่งผมคิดว่าคุณน่าจะไม่เคยเห็นจากช่องอื่นมาก่อนเลยครับ ไปดูกันดีกว่าครับ ก็มาแกะกล่องกันไวๆเลยครับกล่องก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับปุ๊บแล้วก็แกะออกมาปุ๊บก็เป็นแบบนี้เลยครับข้างในกล่องนอกจากที่จะมี iPhone แล้วเนี่ยก็มีสายชาร์จครับซึ่งเป็นสีขาวอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็พวก manual ทั้งหลายไม่มีหัวชาร์จมานานแล้วนะครับแล้วก็ไล่ไปรุ่นๆเลยครับตัว iPhone 17 เนี่ยผมเลือกสีเขียวมาครับซึ่งเลือกมาจากรูปครับดูสวยดีครับตัวจริงก็เป็นเขียวที่สวยจริงๆครับมันเป็นเขียวที่ดูด้านๆครับสิ่งที่ใหม่ในตัว iPhone 17 เมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วคือ 16 เนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็คุ้มค่านะครับหน้าจอเนี่ยจะเป็น 120 Hz ProMotion แล้วครับบอกเลยครับว่าจอเนี่ยจอเดียวกันกับตัว iPhone 17 รุ่น Pro แบบเป๊ะเลยครับผมดูตัวจริงเนี่ยดูทั้ง resolution วัดความสว่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะครับ ดูคลิปแบบ HDR ของ OLED เนี่ยของ LG OLED เนี่ยผมว่าจอดีมากครับความสว่าง Max เนี่ยก็เท่ากันครับ แล้วก็ SoC ครับเป็นตัว A19 ครับเดี๋ยวพาไปดูผลทดสอบนะครับกล้องหน้าครับเป็นกล้องใหม่ครับเป็นแบบ18ล้านครับจาก12ล้านครับแล้วก็เป็นแบบ square ด้วยครับเป็นตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับกล้องหลังครับอย่างเดียวที่เปลี่ยนไปก็คือกล้อง Ultra Wide ครับเปลี่ยนจาก12ล้านพิกเซลเนี่ยเป็น48ล้านพิกเซลครับผม iPhone Air ครับ ตัวจริง คือไม่ต้องบอกเลยว่าเป็น iPhone รุ่นใหม่เพราะว่ามันใหม่มากครับ Form Factor เนี่ยแบบสวยมากครับมันเป็น iPhone ที่หล่อมากครับแตกต่างกับรุ่นอื่นๆทั้งหมดเลยครับแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกแบบมหัศจรรย์มากครับกับความบางแบบนี้ครับแล้วก็มันยังทำงานเป็นมือถือได้เต็มประสิทธิภาพครับในขณะที่จอใหญ่ 6.5 นิ้วนะครับก็เป็นโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น iPhone 17 รุ่นเดียวครับที่ยังใช้เฟรมเป็นแบบไทเทเนียมครับเพื่อเสริมความแข็งแรงทดแทนกับความที่บางของมันนะครับซึ่งก็มีช่องอื่นๆทดสอบความแข็งแรงไปเรียบร้อยแข็งแรงจริงๆครับไม่มีปัญหาเรื่องการหักการงอโอกาสน้อยมากครับตัว Air ที่ผมได้มาเป็นสีดำนะครับซึ่งผมว่าสวยมากๆครับดำตั้งแต่ด้านหลังยันมาด้านข้างๆที่เป็นไทเทเนียมเป็นขอบด้านข้างครับแล้วก็มาด้านหน้าเห็นอีกทีหนึ่งก็คือเป็นจอเลยครับผมว่าแบบ seamless มากสำหรับสีดำนะครับที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ curve ครับความโค้งมน ของหลังของ iPhone ไปยังตรงส่วนของกล้องนูนๆตรงนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช้วัสดุอะไรคิดว่าเป็น Ceramic Q2 นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าให้มันพรีเมียมมาก มันแบบโค้งสวยมาก ผมว่าเป็น iPhone ที่สวยที่สุดในปีนี้แล้วครับผม แล้วก็มากับชิปตัว A19 Pro ครับ เป็น 5 core นะครับ แน่นอนครับ ข้างหลังกักครับ ที่หลายคนกังวลครับ มากล้องเดียว 48 ล้านพิกเซลครับ เพียงพอไหมเดี๋ยวพาไปดูครับ ส่วนรุ่น Pro ครับ ก็จะมี 17 Pro แล้วก็ 17 Pro Max นะครับ ก็เป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกันครับ กลับไปใช้ตัวเฟรมขอบที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ทำเป็นแบบ Unibody ด้วยครับ ก็คือตั้งแต่ ขอบด้านข้างไปจนถึงส่วนนูนๆของกล้องไปจนถึงแผ่นหลัง ยกเว้นตรงส่วนกลางอย่างเดียวสำหรับ MagSafe นะครับที่ไม่ใช่ตัวอลูมิเนียม นอกนั้นก็คือ Connect หมด Unibody ก็คือเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับสีใหม่ครับสีส้มครับผมว่าสีสวยมากๆแต่ก็สดไปมากๆเหมือนกันครับ มองบางทีก็สวยครับ บางทีก็รู้สึกสดเกินไปครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบสี G1 สีสดแบบนี้นะครับ ก็ผมว่าตัวสีน้ำเงินเข้มเนี่ยก็สวยมากๆเหมือนกัน ปีนี้เนี่ย Pro ไม่มีสีดำนะครับ แต่ว่าผมว่าสีน้ำเงินเข้มเนี่ยทดแทนกันได้เลยครับ คล้ายๆสีดำสวยสำหรับใครที่ไม่ชอบสีโดดเด่นสดๆ อย่างสีส้มนะครับ แล้วก็สาเหตุเนี่ยที่เขาใช้เฟรมเป็นอลูมิเนียมกลับไปใช้เป็นอลูมิเนียมเนี่ย เพราะว่ามันนำความร้อนได้ดีกว่าไทเทเนียมเนี่ยถึง 20 เท่าครับ ไทเทเนียมแข็งแรงแต่นำความร้อนไม่ดีนะครับ เพราะว่าอะไรเขาต้องการนำความร้อน เพราะว่าชิปปีนี้ผมว่าค่อนข้างแรงครับ เดี๋ยวพาไปดูผลนะครับ ก็จะย้ายชิปเนี่ยนอกจากที่จะแรงนะย้ายมาอยู่ตรงส่วนนูนๆของกล้องด้วยครับ แล้วก็แถมอีก Vapor Chamber เนี่ยจะช่วยระบายความร้อนจากตัว SoC ตรงส่วนนี้ไปตรงส่วนอื่นๆที่เป็นตัวอลูมิเนียมทั้งตัวครับ ก็จะทำให้ระบายความร้อนได้ดีครับ รุ่น Pro กับ Pro Max ที่ต่างกันก็คือขนาดหน้าจออย่างเดียวครับ แล้วก็ขนาดแบตเตอรี่ด้วยครับ รุ่น Pro เนี่ยก็จะเป็น 6.3 นิ้วครับ แล้วก็ตัวรุ่น Pro Max ก็จะเป็น 6.9 นิ้วครับผมก็ต่างกันจริงๆค่อนข้างเยอะครับ กล้องครับด้านหลังที่ต่างกันคือกล้อง tele ครับจะซูมน้อยลงนะครับจาก 5x เป็น 4x ครับแต่เพิ่มเมกะพิกเซลจาก 12 ล้านเป็น 48 ล้านพิกเซลมาครับแล้วก็กล้องหน้าครับเป็น 18 ล้านพิกเซลแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมดาไม่ว่าจะเป็น Air แล้วก็เป็นรุ่น Pro พวกนี้ครับแล้วก็ตัวโดยรวมเนี่ยปีนี้จริงๆหนากว่าปีที่แล้วนะครับรุ่น Pro แล้วก็หนักกว่านะครับทั้งๆที่รู้สึกตอนจับเนี่ยจะรู้สึกเหมือนเบากว่าแต่ว่าหนักกว่านะครับก่อนไปดูเรื่องชิปอยากจะบอกว่าแรมของปีนี้ทุกรุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นครับจาก8กิกเป็น12กิกครับยกเว้นรุ่นตัว 17 ธรรมดาครับยังเป็น8กิกเหมือนปีที่แล้วนะครับแต่8กิกเนี่ยก็เท่ากับรุ่น 16 Pro ปีที่แล้ว Pro Max ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มาดูผลชิปครับทดสอบชิป SoC กันครับว่าแรงมากน้อยแค่ไหนกันเลยครับอย่างแรกครับทดสอบแบบ Peak Performance โดยการใช้ Geekbench 6 นะครับ Peak Performance ก็คือทดสอบ ความแรงสูงสุดนะครับในระยะเวลาสั้นๆนะครับมันเครื่องยังไม่ร้อนนะครับก็ผลจะเป็นผลของ CPU Single Core ผล CPU แบบ Multi Core ครับหลายๆ core ครับรวมกันนะครับแล้วก็ผล GPU ครับ ผลเนี่ยก็คือตัว ทั้ง 4 ตัวเนี่ยให้ดู 4 ตัวหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว iPhone 17 ธรรมดาครับไล่ไปเลยครับ สีเขียวก็จะเป็นตัว iPhone Air นะครับ แล้วก็ตัวสีส้มชมพูนี่ก็จะเป็นตัว 17 Pro ครับ แล้วก็ตัวสีเหลืองก็จะเป็น 17 Pro Max ครับ GPU CPU Multi Core แล้วก็ CPU ครับ ตัว CPU เนี่ยผลเนี่ยเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยสองอันเนี้ยอัน 2 อันเนี้ยเป็นตัว 16 plus แล้วก็ตัว 16 Pro เนี่ยไม่ได้ต่างกันมากครับ เพิ่มประมาณ 12%ซึ่งก็เป็นเหมือน step ปกติในการเพิ่มแต่ละปีนะครับ ถ้าเป็น Multi Core เนี่ยเพิ่ม 19%ก็เยอะขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ แต่ที่เด่นจริงๆเลยก็คือตัว GPU ครับ เพิ่มขึ้นมาถึง 39%ครับ ตัวรุ่น Pro Max หรือรุ่น Pro เนี่ยเทียบกับปีที่แล้วที่เป็นรุ่น Pro Max 16 Pro Max เนี่ยเทียบกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้โดดเด่นมากเลยครับ เพิ่มขึ้นมา 39%ครับ ส่วนตัวรุ่น Air เนี่ยที่เป็นตัว A19 ชิปนะครับ จะเป็น ตัว A19 Pro เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีแค่ตัว GPU แค่ 5 core นะครับ ถ้าเป็นรุ่น A19 Pro ตัวเต็มเนี่ยอยู่ในรุ่น Pro เนี่ยจะมี GPU 6 core นะครับ Performance เนี่ยลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ เทียบกับตัวรุ่นเต็มที่ 6 core GPU เนี่ยสังเกตว่ามันก็ลดลงไปเยอะนะครับ แล้วก็ตัวรุ่น A19 ธรรมดาที่ไม่ Pro นะครับ ผลจริงๆ พอๆกับตัวรุ่น Air เลยครับ ที่ใช้ชิปตัว A19 Pro มี 5 core GPU ครับ ผล GPU ตรงนี้ ผลต่อไปคือ Sustain Performance หรือว่า Performance ในระยะยาวเวลาเราเล่นเกมนะครับ ซึ่งทดสอบโดยการใช้โปรแกรมชื่อว่า 3D Mark Wildlife Extreme Test นะครับ เป็นการ render กราฟิกแบบความละเอียด 4K ครับจำนวน 20 loop ครับ render วน loop ไปเรื่อยๆครับ กราฟิกแบบเดียวกันนะครับ1 loop 2 loop 3 loop วนไปเรื่อยๆครับ แล้วมันก็จะร้อนครับ แล้วก็ดูว่า performance นั้น drop มันตกลงไปแค่ไหนครับ แล้วก็จะวัด performance ที่ดีที่สุดเทียบกับแย่ที่สุดเนี่ยออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ว่ามัน stable มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งผลก็คือตรงนี้ครับ 4 ตัวก็ไล่ไปเหมือนกันครับ 17 Air 17 Pro แล้วก็ 17 Pro Max นะครับ เทียบกับรุ่น 16 ทุกรุ่นตรงนี้เหมือนกันนะครับ เทียบกับตัวรุ่นเก่าๆตรงนี้เหมือนกันนะครับ ให้ดูผล แล้วการดูผลเนี่ยก็คือให้ดู 3 ค่านะครับ 1 คือ peak performance ครับ อันนี้คือ peak performance ส่วนใหญ่ก็จะเป็น loop แรกว่า performance ตอนแรงสุดอ่ะมันแค่ไหนซึ่งเป็นกราฟสีส้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ lowest performance หรือว่า performance ตอนที่มันร้อนสุดแล้วเนี่ยมันตกลงมาเหลือแค่ไหนก็คือเป็นกราฟสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อเอาตัว performance แย่สุดมาเทียบกับตัวแรงสุดก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ stability อยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตเนี่ยภาพรวมเนี่ยจะเห็นอะไรไหมครับ 1 คือ stability เนี่ยถึงแม้ว่าตัวโดยเฉพาะรุ่น Pro นะที่ใช้ตัวกรอบเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแล้วเนี่ยมันไม่ได้ stable เนี่ยมากกว่าตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครผม test ผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมไม่ได้ test รอบเดียวนะครับ ผม test 3รอบแล้วพวกนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะว่าเชื่อถือได้แน่นอนครับ แล้วก็ด้วยเหตุผลว่าทำไมมันไม่ stable มากกว่าเลย เพราะจริงๆเนี่ยถ้าดูผล peak performance เนี่ยมันก้าวกระโดดมากนะครับ ตัวรุ่น Pro เนี่ยชิป A19 Pro เนี่ยก็ก้าวกระโดด 20%เทียบกับตัวปีแล้ว peak performance นะครับ เพราะฉะนั้นตัว peak performance เนี่ยจริงๆเนี่ยชิปเนี่ยมันแรงมาก แล้วก็มันร้อนมาก ถึงแม้เขาจะเปลี่ยนเป็นตัวกรอบอลูมิเนียมแล้วเป็น unibody แล้วเพิ่ม vapor chamber แล้วเนี่ยก็ยังทำให้มัน ร้อนได้ ไม่ดีที่สุดครับ ก็เพราะฉะนั้น stability ก็อยู่ประมาณนี้ถ้า Pro ธรรมดาก็ 55%ถ้า Pro Max ก็จะดีขึ้นหน่อยเพราะตัวใหญ่ระบายความร้อนได้ดีขึ้นหน่อยก็ 58%ซึ่งน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ส่วนรุ่นธรรมดา 17 ธรรมดาก็กลางๆครับ รุ่นที่แย่ที่สุดเลยตัว stability ที่แย่ที่สุดเลย ผลเวลาตกและเวลาร้อนเนี่ยที่แย่ที่สุดเลยก็คือ ตัว Air ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวกรอบที่เป็นไทเทเนียมระบายความร้อนได้ไม่ดีครับ แล้วก็เป็นตัวเซรามิก shield เป็นแก้วครับทั้งข้างหน้าข้างหลังยิ่งระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ แก้วหรือเซรามิกเนี่ยระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ ก็แต่ว่ามันไม่ดีขนาดนั้นเลย มันแย่นั้นเลยเหรอ คือถ้าไม่คิดอะไรมากว่าต้องเทียบกับปีนี้เนี่ย จริงๆถ้าผมไปเทียบกับผลปีแล้วเนี่ย ผมว่าผลเนี่ยมันใกล้เคียงกับตัว 16 plus ครับ ซึ่งจริงๆก็ผมว่าก็โอเคอยู่นะจริงๆแล้วอะ บางขนาดนี้หน้าตาดีขนาดนี้ บางขนาดนี้แข็งแรงขนาดนี้ performance เท่ากับปีที่แล้วรุ่น 16 plus ผมว่าก็ justify อยู่นะครับ ถ้าใครชอบความสวยงาม แต่ไม่ได้ต้องการแรงเอาไปเล่นเกมให้มันสุดยอดขนาดนั้น ผมว่าก็แรงอยู่นะครับ ต่อเลยมาลงลึกดูรายละเอียดของผลเมื่อกี้กันบ้างครับ อันนี้เป็นผลที่ให้เห็นเลยว่าสกอร์ของแต่ละ loop เป็นไงบ้างก็ตั้งแต่ loop 1ถึง loop 20 นะครับ เวลาร้อนเนี่ยสกอร์ performance มันก็จะตกลงไปเรื่อยๆครับ เป็นปกติซึ่งเป็นทุกรุ่นแน่นอนอยู่แล้วเวลามันร้อนครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าสิ่งที่มันตัวที่มันตกไวที่สุดเลยเนี่ยก็คือ 2 ตัวครับ ตัวที่ตกหนักมากที่สุดก็คือตัวแน่นอนครับตัว Air ครับ loop ที่1เนี่ยประมาณ 4,800 เกือบ 5,000เนี่ยสกอร์นะครับ แต่ loop ที่2ตกมาตรงเนี้ยเหลือ 3,000 3,000 นิดเดียวเองตกมา 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ผมคำนวณมาแล้วตรงนี้ตกมา 40%หลังจากนั้นก็ตกลงไปค่อยๆ ตกไปเรื่อยๆ คือแป๊บหนึ่งก็ร้อนแล้วร้อนร้อนสุดด้วย แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ร้อนมากครับ ตัวที่รองลงมาเนี่ยที่ตกลงมาไวเหมือนกันก็คือตัว Pro ครับ แต่ว่า Pro เนี่ยมันตกลงมาไวเพราะว่าชิปมันร้อนจริงๆครับ ตอนแรกก็ขึ้นไปถึง 5,700 เทียบตัว Pro นี้ที่อยู่ในรุ่น Pro กับเทียบตัว Pro 5 Core GPU ที่อยู่ในรุ่น Air นะครับ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาสกอร์เพิ่มขึ้นมาตั้ง1,000นะครับ แล้วเวลาตกลงมาก็ไม่ได้ตกถึง 40%ขนาดนั้นครับ แต่ก็ตกมาเรื่อยๆครับ ตัวที่ตกน้อยที่สุดก็แน่นอนครับ ตัวรุ่น Pro Max ครับ เพราะว่านำความร้อนได้ดีที่สุดโดยใช้อลูมิเนียมตัวใหญ่มี Vapor Chamber นะครับ ส่วนรุ่น 17 เนี่ยก็ตกมาค่อยๆตกนะครับ ไม่ได้มีแบบตกก้าวกระโดดแล้วก็ตกแล้วก็ต่อตกค่อยๆตกครับ ซึ่งตัวนี้เพราะว่ามันก็นำความร้อนได้ดีเหมือนกันครับ 17 เนี่ยมันก็เป็นกรอบอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ถึงไม่ใช่ unibody แล้วก็ไม่ได้มี vapor chamber ครับ แล้วผมพาไปดูลึกกว่านั้นอีกเลยครับ ตอนที่ผมทดสอบตัว 3D Mark Twilight Render 20 loop เนี่ย ผมก็ดึง log จาก iPhone มาด้วยมาดูว่าอุณหภูมิของมันเนี่ยมันสูงมากน้อยแค่ไหนครับ แต่ละ iPhone เนี่ยอุณหภูมิมันสูงมากน้อยแค่ไหนขึ้นไวแค่ไหนตกไวแค่ไหนด้วยครับ ซึ่งผลก็เป็นแบบนี้เนาะ test เนี่ย20 loop แต่ละ loop เนี่ยก็คือ 1 นาที ก็ตรงนี้คือเริ่ม test แล้วอุณหภูมิมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็แกนตรงนี้ก็เป็นเวลานะครับ เริ่มเนี่ยประมาณสัก 7 นาทีนะครับ แล้วก็ไปสุดเนี่ยจริงๆก็ประมาณ 27 นาทีครับ ก็ใช้เวลาในการ test 20 นาทีครับ loop หนึ่งก็ประมาณ 1 นาทีครับ ก็ผลเนี่ยจริงๆมีทั้งเซอร์ไพรส์แล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์นะครับ ไม่เซอร์ไพรส์เนี่ยก็คือรุ่น Air นะครับที่ว่ามันร้อนไวก็คือ loop แรกเนี่ยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยอุณหภูมิสูงมากเลยขึ้นไปจากอุณหภูมิห้องเนี่ยของตัว Air เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31 องศา แล้วขึ้นไปตุ้มทีเดียวเกือบจะ 39 เกือบ 40 องศาครับ ขึ้นไปไวที่สุดใน iPhone ทั้ง 4 ตัวครับ แล้วก็ค่อยๆ หลังจากนั้นก็ค่อยๆสะสม อันนี้คือ throttling แล้วนะครับ แต่ก็ยังสะสมความร้อนอยู่ไปเรื่อยๆ จนถึงอุณหภูมิสูงสุดเนี่ย 40 46.1.2 องศา อันนี้คือ Air นะครับ ร้อนที่สุด ตัวที่ร้อนลงมาก็ตามผลเลยครับ ก็คือตัว 17 Pro ซึ่งจริงๆ ผมก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าตัว 17 Pro ที่ใช้ตัวอลูมิเนียมที่เป็น Unibody แล้วมี Vapor Chamber แล้วก็ยังค่อนข้างร้อน แต่แน่นอนครับ เป็นเพราะว่าชิปมันแรงมากครับ มันก็สะสมความร้อนครับ ก็อย่างกราฟที่เห็นก็คือขึ้นไปเป็นอันดับ 2 ครับ loop ที่ 1 loop ที่ 2 ก็ร้อนแทบที่สุดครับ แล้วก็สะสมความร้อนขึ้นไปจนสุดท้ายเนี่ยอุณหภูมิสูงถึงพอๆกับ Air เลยครับ ก็คือ 46.1.2 ประมาณนั้นองศานะครับ แล้วก็ตัวที่เย็นที่สุดเนี่ยจริงๆค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับ จริงๆ ไม่ใช่ตัว Pro Max นะครับ ดูสังเกตกราฟนะครับ ตัวที่เป็นสีเข้มน้ำเงินเข้มเนี่ยจริงๆ คือตัว Pro Max ซึ่งมาเป็นอันดับ 3 นะครับ ส่วนตัวที่เย็นที่สุดคือตัว iPhone 17 ครับ แล้วขึ้นเนี่ยไม่ได้หลังจากตรงนี้เนี่ยเหมือนไม่ได้ boost performance ไม่ได้อะไรด้วย อุณหภูมิตกก่อนที่จะถึง loop สุดท้ายเลยด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันบอกอะไรได้มั่งครับ จริงๆเนี่ยอุณหภูมิต่างกันตรงนี้เนี่ยตรงนี้ 46 เนาะ ตรงนี้ประมาณ 44 43 เนี่ยต่างกัน 2-3 องศาเลยนะครับ ระหว่าง2กลุ่มเนี้ยตรงนี้บอกอะไรได้บ้างครับหนึ่งก็คือตัวชิปA19 ธรรมดาที่ไม่ใช่รุ่น Pro เนี่ย จริงๆมันสามารถทำงานได้แรงกว่านี้นะครับ ถ้า Apple ปล่อยให้ ชิปทำงานไปเรื่อยๆ มันสามารถทำงานได้แรงกว่านี้ ก็คือยอมรับที่จะให้ชิปมันอุณหภูมิสูงขึ้นไปอีกสัก 2-3 องศา มันก็ได้แรงกว่านี้นะครับ แต่เหมือน Apple เซตไว้ครับว่าให้ตัว 19 ธรรมดาเนี่ยไม่แรงมากเหมือนผมรู้สึกเหมือนเป็นความกักเหมือนกัน หรือในความเป็นจริงชิปมันอาจจะทนความร้อนไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้ แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช้เคสนั้นนะครับ ส่วน iPhone 17 Pro Max เนี่ยไอตัวสีเข้มเนี่ยที่เป็นอันดับ 3 ตัวเนี้ยจริงๆผมคิดว่าแน่นอนอย่างยิ่งมันต้องทำงานได้อุณหภูมิสูงเท่ากับตัว Pro ธรรมดาเหมือนกัน แต่ Apple ไม่อยากให้ตัว performance ของตัว Pro Max ต่างกับตัว Pro ธรรมดามากมายครับเขาก็เลยเหมือนเซตอุณหภูมิไว้อยู่ที่ตรงเนี้ยต่างกับตัว Pro ธรรมดายิ่งปล่อยให้มันทำงานถึงอุณหภูมิอีกสัก 2 องศาเป็น 46 เนี่ยก็ทำได้แล้ว performance stability ก็จะดีกว่านี้ได้ด้วย แต่ Apple ก็ไม่ทำงั้นครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไง ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยผลตัว stability ตรงเนี้ยของตัว Pro Max เนี่ยจะสูงกว่านี้ และ performance ใน loop ที่ร้อนที่สุดเนี่ยก็จะดีกว่านี้ด้วย แต่เขาไม่ทำอย่างนั้นครับ มองในอีกมุมหนึ่งก็คือว่าในเมื่อมันไม่ร้อนมาก ก็แบตเตอรี่ก็จะอยู่ได้นานครับ ครับ คลิปนี้บางส่วนสนับสนุนโดย 425 ดีกรีครับ ใครซื้อ iPhone 17 แล้วหรือกำลังจะซื้ออยากหา accessory เคสทั้งหลายแนะนำตามนี้นะครับ 1 ครับ เคสครับจากเบนครับ อันนี้เน้นความบางมากนะครับ แผ่นหลังเนี่ยทำด้วย Kevlar แท้จากดูปองนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Armor บอกเลยว่าบางมากๆครับ ผิวสัมผัสเนี่ยก็พรีเมียมมากด้วยผมชอบมากนะครับ เหมาะสำหรับตัว iPhone Air นะครับที่เน้นความบางนะครับ ถ้าไปใช้เคสนานๆเนี่ยหมดค่าเลยนะครับ ส่วนรุ่น Prestige เนี่ยก็จะมีปุ่มที่เคสมาเพิ่มให้ด้วยครับ แต่ก็จะแลกมากับความหนาที่หนาขึ้นครับ ส่วนถ้าใครเน้นการกระแทกครับก็เคสครับ Case-Mate ครับรุ่น Tough Clear Plus ครับเน้นกันกระแทกครับเป็นเคสใสครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับส่วนด้านข้างจะเป็นขอบยาง TPU กันกระแทกนะครับ Signature ก็คือตัวที่เป็นลอนๆด้านข้างนะครับที่ลดการกันกระแทกนะครับ 425 ดีกรีเนี่ยเขาทดสอบโดยการ drop test แบบ Extreme ที่ 4.8 เมตรมาแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ Mac Easy ครับตัว Fit Lock Strap ครับเป็นสายสะพายครับจุดเด่นที่ตัวล็อกตัวนี้นะครับซึ่งถอดง่ายมากครับแต่ว่าแข็งแรงครับเพราะว่า mechanic เวลาถอดเนี่ยเราจะสไลด์ออกด้านข้างครับซึ่งจะอยู่คนละแกนกับแรงรับน้ำหนักหรือเวลาเราดึงของสายนะครับอันนี้ไอเดียดีมากครับแล้วก็มี stand ครับ MagSafe จาก Aulumu ครับหน้าตาดีปรับมุมได้ครับแล้วก็มีเป็นมีดคัตเตอร์เป็นแบบเซรามิกไว้ใครช้อปปิ้งก็จะสำหรับเปิดกล่องได้ง่ายๆนะครับแล้วก็มี LED snack แบบ MagSafe ครับจากยี่ห้อ Wuben ครับแล้วก็อย่างอื่นครับกันหน้าจอกันเลนส์ครับต่อไปไปรีวิวเรื่องกล้องกันบ้างครับ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ใครยังงงอยู่ผมสรุปให้ดูรายละเอียดตรงนี้ในกราฟนี้แบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆตรงนี้เลยนะครับ เวลาดูเนี่ยก็คือครับ อันนี้ iPhone 16 ครับ อยู่ด้านบนครับ รายละเอียดของแต่ละกล้องก็จะเป็นแบบนี้ครับ iPhone 17 อยู่ด้านล่างทั้งตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็รายละเอียดก็เป็นแบบนี้ทั้งหมดครับ สิ่งที่ต่างไปเนี่ยก็ดูตรงนี้ครับ iPhone 17 ที่ต่างไปก็คือกล้องตัว Ultra Wide 0.5x ครับ เพิ่มจาก 12 ล้านพิกเซลเนี่ยเป็น 48 ล้านพิกเซล รายละเอียดของกล้องลึกๆ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าใครดูรายละเอียดของกล้องลึกๆแล้วไปเทียบกับรุ่น Pro ปีที่แล้ว 16 Pro 16 Pro Max ปีที่แล้ว หรือว่ารุ่น Pro ปีนี้จะเห็นว่ามันเท่ากันเป๊ะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นกล้อง Ultra Wide เนี่ยที่เพิ่มเป็น 10 ล้านพิกเซลเนี่ย เท่ากันกับตัวรุ่น Pro เป๊ะครับ ใครยังสงสัยว่ากล้องไหนเหมือนกันแบบเป๊ะหรือไม่เป๊ะผมทำวงกลมๆเนี่ยเป็นสี ถ้าเป็นสีเดียวกันเนี่ยก็คือเป๊ะให้เห็นชัดเจนครับ อันนี้คือกล้องเดียวกันรุ่น Pro ปีแล้ว รุ่น Pro ปีนี้ แล้วก็ตัวรุ่นธรรมดาปีนี้ครับ Ultra Wide 48 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องธรรมดา main หลักเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูตรงนี้ครับ ก็ไม่ได้ต่างไปนะครับ ส่วนรุ่น Pro กล้องเดียวเลยที่เปลี่ยนจากเทียบกับปีที่แล้วเลยก็คือกล้อง tele ครับ เปลี่ยนเป็น 48 ล้านพิกเซลจาก 12 ล้านนะครับ แล้วก็ซูมน้อยลงครับ จากซูม 4 5x เป็นซูม 4x นะครับ ก็สเปคตามนี้ครับ รายละเอียดลึกๆครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายครับ ก็คือ iPhone Air ครับ มากับกล้องเดียวเลยครับ เป็นกล้องตัว wide ธรรมดา main หลัก 48 ล้านพิกเซลเหมือนกันครับ แต่มัน 48 ล้านพิกเซลเหมือนตัวไหนครับ อยากจะบอกเลยว่าคือเหมือนตัวรุ่น iPhone 17 ธรรมดาครับ หรือว่าตัว iPhone 16 ธรรมดาครับ ตัวกล้อง wide เนี่ยของ iPhone รุ่นธรรมดากับตัวกล้อง wide ของ iPhone ในรุ่นที่อยู่ที่ Pro เนี่ยสเปคไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้เป็น 26 mm นะครับ f 1.6 ตัวนี้เนี่ยก็เป็น 26 mm f 1.6 เหมือนกันครับ สังเกตเท่ากับปีที่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นอยู่ในรุ่น Pro เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น 24 mm ครับ f 1.78 นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยไม่ใช่ตรงนี้ครับ คือตัว Pixel Size ครับ Pixel Size ยิ่งใหญ่ยิ่งดีครับ น้อยๆครับ ตัวนี้คือ 2.44 นะครับ ถ้าอยู่ในรุ่น Pro ซึ่ง 2 ตัวนี้เท่ากัน แต่ถ้าอยู่ในตัวรุ่น Air หรือว่าอยู่ในตัวรุ่นธรรมดาเนี่ย Pixel Size จะอยู่แค่ 2 ไมครอนนะครับ ที่เป็น quad pixel เหมือนกันนะครับ จะต่างไปประมาณ 20%เลยนะครับ มันเล็กลงนะครับ ตัว Pixel Size เนี่ยเล็กลงนะครับ เพราะฉะนั้นกล้อง 48 ล้านพิกเซลเนี่ยใน iPhone ทุกรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ กราฟนี้ผมสรุปมาให้ชัดเจนแล้วครับ ดูสีของตัววงกลมตรงนี้ก็ได้ครับ ส่วนกล้องหน้าครับตัว 17 ทุกรุ่นครับ เปลี่ยนเป็น 18 ล้านพิกเซลนะครับ เมื่อเทียบกับปีแล้วครับเป็น 12 ล้านพิกเซลครับผม ส่วนตัว Image Sensor เนี่ยเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ข้อดีของการใช้ Image Sensor แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแทนที่จะเป็นImage Sensor แบบแนวตั้งนะครับ4ต่อ3แนวตั้งนะครับ ก็คือว่าเขาสามารถที่จะ crop ได้เวลาที่มีคนเข้ามาในเฟรมเพิ่มก็เหมือน crop image เพิ่มอะไรเงี้ย แล้วก็การ crop เนี่ยก็สามารถทำให้ถ่ายแนวตั้งก็ได้หรือแนวนอนก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องหมุนตัว iPhone ไปตามแนวนั้นๆนะครับ แล้วก็มี image stabilization ได้ด้วยด้วยการ crop เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เป็นตัว sensor chip OIS เหมือนปีก่อนหน้านี้นะครับ ขอเบรกนิดนึงครับ ชอบคลิปแบบนี้ไหมครับ ให้รายละเอียดเยอะๆครับ ให้รายละเอียดลึกๆครับ แต่สรุปมาแบบเข้าใจง่ายๆครับ ถ้าชอบครับแบบนี้ subscribe กดกระดิ่งนิดนึงครับ รู้ไหมครับ คนดูช่องนี้แต่ไม่ subscribe ดูอย่างเดียวเนี่ยมีถึง 80%เลยครับ คนที่ดูและ subscribe มีแค่ 20%เองนะครับ ช่องนี้ครับจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีสปอนเซอร์เข้านะครับ ซึ่งสปอนเซอร์เนี่ยเขาดูแค่จำนวนคน subscribe แค่นั้นเองครับงั้นอยากดูคลิปแบบนี้เยอะๆ อยากดูให้มันดีขึ้น อยากให้ผมทำคลิปมามากขึ้น subscribe กดกระดิ่งนิดนึงครับ สเปคกล้องชัดเจนกันแล้วนะครับ ว่าอะไรต่างอะไรไม่ต่างนะครับ มาดูภาพจริงๆกันบ้างครับมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ กล้องตัวแรกครับ Ultra Wide ที่อยู่ในตัวรุ่น 17 ธรรมดาครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 48 ล้านพิกเซล ซึ่งมันคือกล้องเดียวกับ Ultra Wide ที่อยู่ในรุ่น Pro ครับ มันต่างกันไหมจริงๆ มาให้ดูภาพจริงๆครับ เอาแบบไม่ซูมก่อนนะครับ ไม่ซูมก็ดูไม่ต่างครับ มาดูซูมครับ ซูมเข้าไปดูหลายๆตำแหน่งก็ไม่ต่างกันเหมือนกันครับ แน่นอนครับ มันคือกล้องตัวเดียวกันครับ มาดูกล้อง 1x กันบ้างครับ ตัว main หลักนะครับ ซึ่งจริงๆไม่ได้เปลี่ยนปีที่แล้วนะครับ มันเป็น 48 ล้านทั้งคู่ ทั้งรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Pro แต่แค่อยากจะบอกว่าถ้าเป็น 48 ล้านในรุ่นธรรมดา มันไม่เท่ากับตัวรุ่น Pro นะครับ อย่างที่ให้เห็นในสเปคเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ปีนี้ในตัว Air เนี่ย ตัว 48 ล้านในกล้อง 1x เนี่ย มันไปตามรุ่นธรรมดานะครับ ไม่ได้ตามรุ่น Pro แล้วภาพมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนล่ะ พาไปดูครับ ก็ถ้าแสงสว่างๆครับ แสงสว่างเพียงพอเนี่ย ก็ถ้าไม่ซูมก็จะดูไม่ต่างนะครับ แต่ถ้าซูมครับ แนะนำดูอย่างนี้ครับ จะเป็นชื่อตัวเมล็ดกาแฟนะครับ ตรงกลางภาพเนี่ย ก็ยังเห็นไม่ต่างนะครับ ก็ใกล้เคียงความชัดใกล้เคียงกันอยู่นะครับ แต่ถ้ามาดูมุมบ้างครับ มุมซ้ายล่างยกตัวอย่างนี้ก็จะเห็นแล้วครับว่าตัวธรรมดาเนี่ย 48 ล้านเท่ากัน แต่ว่ามันคมชัดไม่เท่ากันนะครับ ตัว Pro คมชัดกว่าครับ แล้วก็ตัวมุมบนขวาบ้าง ขวาบนบ้างครับ ก็คล้ายๆกันครับ ถ้าเป็นรุ่น Pro ภาพจะคมชัดกว่าเยอะครับ เอาง่ายๆคือไม่ใช่แค่ 48 ล้านที่ sensor size ต่างกัน เลนส์ความชัดก็ต่างกันครับ เลนส์ที่ดีเนี่ยมันจะไม่ได้ชัดแค่ตรงกลางภาพอย่างเดียว ขอบขอบก็จะชัดด้วย ซึ่งรุ่น Pro ชัดกว่าตัวไม่ Pro เยอะครับ แต่ถ้าดูภาพที่ถ่ายมาพวกแสงสว่างน้อย ก็จะเห็นอย่างอื่นอีกครับ ก็ยกตัวอย่างดูภาพนี้ก็เหมือนกันถ้าไม่ซูมเนี่ยก็ไม่เห็นรายละเอียดนะครับ แต่ถ้าซูมก็จะเห็นรายละเอียดตึกเนี่ย คมกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ ก็จะเห็นรายละเอียดมากกว่านิดนึงครับในรุ่น Pro เห็นมากกว่ารายละเอียดในรุ่นธรรมดานิดนึงครับผมมาดูรุ่น Pro ปีนี้เทียบกับรุ่น Pro ปีที่แล้วบ้างครับกล้องสิ่งที่ต่างกันก็คือกล้อง tele อย่างที่บอกครับปีนี้ 48 ล้านปีแล้ว 12 ล้าน แล้วก็ซูมปีนี้ 4x ปีแล้ว 5x ครับผมก็มาดูที่ 5x กันเลยนะครับเนื่องจากมันซูมมันต่างกันนะครับเวลาปีนี้ผมถ่ายเนี่ยผมก็จะเอากล้องปีนี้ที่มันซูม 4x ซูมมาอีกนิดนึงให้มันใกล้เคียงกับปีที่แล้ว 5x แล้วก็ดูเทียบกันนะครับเหมือนกันครับถ้าไม่ซูมเนี่ยก็ ไม่ค่อยต่างครับสีปีนี้อาจจะจืดกว่านิดนึงครับภาพนี่สีนี้ผมใช้ standard เป็น standard นะครับเป็นสไตล์แบบ standard ทั้งคู่นะครับ ส่วนถ้าซูมเนี่ยก็จะ เห็นรายละเอียด ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ที่เห็นตรงมืดๆเนี่ยข้างล่างครับ noise จะเยอะกว่าครับอันนี้เป็นตึก Phenomena นะครับผมก็ด้านล่างเนี่ยมืดๆเนี่ยก็จะเห็นว่า noise เนี่ยมันเยอะกว่านะครับในรุ่นปีที่แล้วครับปีนี้48ล้านพิกเซลก็ น้อยกว่าครับแล้วก็ถ้าถ่ายแบบ 8x มั้งครับก็คือ 2 เท่าของ 4x ของปีแล้วซึ่ง Apple เคลมมาตรงนี้คือ optical zoom นะครับภาพมันต่างกับปีแล้วยังไงครับปีแล้วผมก็จะปรับให้มันซูม 8x ครับเทียบกันก็จะเห็นว่าถ้าไม่ซูมเนี่ยก็จะไม่เห็นรายละเอียดเท่าไหร่ครับแต่ถ้าซูมไปดูรายละเอียดก็จะเห็นว่าน้อยรายละเอียดของภาพเนี่ยของปีที่แล้วเนี่ย Pro ปีแล้วเนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงด้านข้างของตึกครับที่เป็นเส้นๆก็จะเห็นว่าโหมันแตกมากมายครับเป็นเหมือนดิจิตอลแตกแบบ digital crop ครับซึ่งปีนี้ก็จะละเอียดมากกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับนอกจากภาพนิ่งก็พาไปดูกันบ้างครับถ่ายที่ 8x ก็จะเห็นถ้าไม่ซูมเนี่ยก็เหมือนกันครับก็จะไม่เห็นรายละเอียดแตกต่างกันมากมากมายครับแต่ถ้าซูมเข้าไปดูเนี่ยจะเห็นรายละเอียดตึกทั้งหลายที่เป็น background นะครับว่า มันมีความละเอียดมากกว่าครับของปีนี้ครับตัวรุ่น Pro มาดูภาพจากกล้องหน้ากันบ้างครับก็เซ็นเซอร์มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะก็อย่างที่บอกข้อดีก็คือเวลามีคนเข้ามาในเฟรมมากขึ้นก็จะ crop น้อยลงครับก็เหมือนภาพมันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ภาพตัวอย่างจากกล้องหน้าที่ผมถ่ายมาก็จะเห็นว่าถ้าไม่ซูมเข้าไปดูเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือภาพมันวายมากขึ้นภาพมันกว้างมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับส่วนตัวรายละเอียดเวลาซูมเข้าไปดูเนี่ย ต่างกันไหมครับผมว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ครับเวลาซูมเข้าไปดูนะครับถึงแม้จะเป็น18ล้านพิกเซลแล้วก็ตาม ส่วนภาพวิดีโอครับ อันนี้ผมไปเดินสำเพ็งมาครับก็ให้ดูครับ ก็ดูภาพกว้างๆเนี่ยภาพรวมเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันว่าภาพมันกว้างขึ้นนะครับ ภาพวิดีโอมันกว้างขึ้นกับปีที่แล้วนะเทียบกันครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เห็นนะครับก็คือตัว image stabilization ครับ ปีนี้ใช้การ crop ภาพในการทำให้มัน stable มากขึ้นครับ ผมดูเนี่ยเหมือนจะ stable มากขึ้นเทียบกับปีที่แล้วหน่อยหนึ่งครับ ก็สรุปสั้นๆครับ หลังจากที่ทดสอบสิ่งที่สำคัญไปหมดแล้วครับ อยากจะบอกว่าเหมือนคลิปที่แล้วเลยครับ iPhone ที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุดก็คือตัว iPhone 17 รุ่นธรรมดาครับ เพราะว่าสิ่งที่แตกต่างเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ อัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะหน้าจอก็คุ้มแล้วครับ เป็น 120 Hz ครับ แถมราคาจริงๆก็คือถูกกว่า 4,000 บาทด้วยครับ จริงราคาเริ่มต้นไม่ได้ถูกกว่านะครับ ถ้าไปดูกราฟที่ผมสรุปไว้ แต่ว่ามันมากับความจุที่เพิ่มขึ้น 2 เท่าครับ จาก 128 กิกเป็น 256 กิกครับ ส่วน iPhone ที่แรงที่สุดก็คือรุ่น Pro ครับ หรือว่า Pro Max ครับ แล้วก็จริงๆ รุ่น Pro Max แรงกว่านี้ได้ด้วยครับ ถ้า Apple อนุญาตให้มันทำงานที่ความร้อนร้อนขึ้นได้อีก 2 องศาเท่ากับเพื่อนนะครับ Pro Max จะแรงกว่านี้ครับ แล้วก็ stable ได้มากกว่านี้ครับ ส่วน iPhone ที่สวยที่สุด ปีนี้และน่าใช้ที่สุดสำหรับผมก็แน่นอนครับตัว Air ครับ แต่ว่าไม่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ นอกจากจะมากับกล้องกล้องเดียวแล้วด้วย แต่ว่ากล้องกล้องเดียวนี้เนี่ยเป็น 48 ล้านพิกเซลที่เหมือนรุ่น iPhone 17 ธรรมดาหรือ 16 ธรรมดานะครับ ไม่เหมือนรุ่น Pro นะครับ ก็ผมว่าไม่คุ้มที่สุดก็ต้อง trade off ครับ ถ้าใครอยากจะได้ความสวยก็ต้อง trade off กับอย่างอื่นครับ ก็ผลอย่างอื่น โดยเฉพาะแบตเตอรี่ของตัว iPhone รุ่น Air ผมว่าใครอยากรู้ อาจจะต้องรอคลิปเต็มของผมครับ อย่าลืมครับ ใครอยากรู้ครับ Subscribe กดกระดิ่งไว้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปเต็มมาทีหลังครับ ไปก่อนครับ วันนี้ผมเอก Akponential ครับ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen.